โรงเรียนมาลาอีสงเคราะห์ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลคลองพญาบันลือ อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ในโครงการโรงเรียนกองทุนการศึกษา เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 246 คน ข้าราชการครูจำนวน 15 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 2 คน ธุรการจำนวน 1 คน และนักการภารโรงจำนวน 1 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายอุดมศักดิ์ ผานัท ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนมาลาอีสงเคราะห์มุ่งเน้นอัตลักษณ์ประจำโรงเรียน มีวินัย ปลูกฝังให้นักเรียนมีระเบียบวินัย และปฏิบัติตามกฎของโรงเรียน เช่น การมาโรงเรียนตรงต่อเวลา มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ในการทำเขตบริการ ใจสุจริต ปลูกฝังให้นักเรียนมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น มีจิตอาสา ปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตอาสาช่วยเหลือผู้อื่น และเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ดำรงคุณค่าความพอเพียง ปลูกฝังให้นักเรียนรู้คุณค่าของเงินและสิ่งของ ได้จัดทำโครงการออมทรัพย์ เพื่อให้นักเรียนรู้จักการประหยัดอดออม มาดูกันเลยค่ะ โรงเรียนของเรามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง มีน้ำดื่มที่สะอาด ซึ่งได้รับการสนับสนุนโดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาล กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อาหารมีคุณค่าทางโภชนาการครบ 5 หมู่ ห้องฝึกทักษะอาชีพที่มุ่งเน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ห้องสมุดที่มีหนังสือหลากหลายประเภท ให้นักเรียนได้เลือกอ่านตามความสนใจ ห้องวิทยาศาสตร์ มีอุปกรณ์ที่พร้อมสำหรับการทดลอง ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ มีอุปกรณ์ที่เพียงพอสำหรับนักเรียน และห้องศิลปะที่เหมาะกับการสร้างสรรค์งานศิลปะ นอกจากนี้ที่โรงเรียนของเรายังมีกิจกรรมหลากหลาย ที่สร้างความสุขและความทรงจำดีๆให้กับนักเรียนทุกคน กีฬาสี วันต่อต้านยาเสพติด วันภาษาไทย วันเด็ก ค่ายคุณธรรม ค่ายลูกเสือ ทัศนศึกษา ให้ความรู้และตรวจสุขภาพฟัน ทั้งหมดนี้คือความประทับใจที่โรงเรียนมาลาอีสงเคราะห์ได้มุ่งสร้างอนาคตที่ดีที่สุดให้กับนักเรียนทุกคน ด้วยความใส่ใจในทุกมิติตามนโยบายการศึกษา และแนวทางการขับเคลื่อนนโยบาย เรียนดีมีความสุข